สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่น Division Rival ในไอดีหลักมารีวิวนักเตะ 2 คนที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ คนแรกก็คือ Alex Morgan My Queen สุดยอด The GOAT แห่งเกม FIFA 24 ภาคที่แล้วที่ผมรักการ์ดของเธอมาก ตัวนี้ก็เป็นการ์ด SBC ที่เพื่อนๆ สามารถไป unlock กันได้นะ skill 4 weak 5นะครับ5ฟุต7นะเป็นกองหน้าขาซ้าย ลงตำแหน่งกองหน้าได้อย่างเดียวนะครับ จะมีplaystyle finesse shot ทอง ซึ่งเป็น trait ที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการยิงในกรอบนอกกรอบ และคือมอร์แกนพิเศษตรงที่ยิงได้ 2 เท้าด้วยคมทั้ง 2 ฝั่งแน่นอนนะครับ แล้วก็มีflair first touch trivela aerial ตรงนี้ด้วย วันนี้จะมาเล่นเป็นกองหน้าเบอร์ 9 คนสำคัญ และจะอยู่กับทีมวันหลังผมไปอีกนานแน่นอน ใช้low poacher ไปจะได้plus plus ด้วย หรือจะเอา target forward ได้plus ธรรมดา เดี๋ยววันนี้ผมจะลองปรับทั้งที่เป็น false nine เป็น poacher แล้วก็advance ลองเล่น ๆ ดูนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโซเฟียสมิธตัวนี้ราคา 300,000 กว่าๆเช่นเดียวกัน ผมมีเป็นตัว loan อยู่ 10 เกม ซึ่งเพื่อนๆน่าจะได้กันเยอะแหละจากของรางวัล season นะครับ skill 4 weak 5เช่นเดียวกันนะลงปีกขวาได้ด้วยใส่ chem finisher นะตัวนี้จริงเมื่อกี้มอร์แกนลืมบอกว่าใส่ chem อะไร ใส่ chem engine นะสำหรับผมจริงๆใส่ hunter ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ engine น่าจะเป็น move ที่ดีส่วนโซฟิสมิธเนี่ยผมใส่ finisher นะ เพราะว่า pace มันเยอะแล้ว แล้วก็ได้boost shooting dribbling ตรงนี้ก็เป็นกองหน้าสวยๆเลยมีfinesse shot เงิน technical flair first touch ทอง trickster แล้วก็ quick first step บอกเลยว่าโหดแน่นอนสำหรับใบนี้นะครับ ตรงตำแหน่งกองหน้าจะมีlow plus plus ที่ตำแหน่ง false nine กับ Advanced Forward นะ ส่วนตัวอื่นๆที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็จะมีทั้งไรอันกาเวนเบิร์กตัว EVO นะครับ มีโซนเซนตัวนี้จริงๆมีอยู่ใน SBC ด้วยแต่ผมซื้อมาแค่ตัวทองนะ ซื้อมา15,000นะครับ เพื่อนๆจะลิงก์มอร์แกนก็จัดเซตนี้ 4 ตัวลิงก์แบบผมก็ได้ หรือจะเปลี่ยนโซเฟียสมิธตรงนี้ไปเป็นโดโนแวนก็ได้โดโนแวนการ์ดฮีโร่ของผู้ชาย ก็จะช่วย boost ให้มอร์แกนเต็มเหมือนกัน ถ้าใครจะทำอะผมอยากให้อย่างน้อยก็ต้อง 2 จุดนะครับ แต่ว่าถ้าเต็มได้ก็ดี แต่ว่าเดี๋ยวอีกนิดนึงถ้าเพื่อนๆทำมอร์แกนไปอนาคต มันมี SBC ไอคอนมา ซึ่งกำลังจะมีแล้วนะสำหรับไอคอนเพื่อนๆมีไอคอนสักตัวหนึ่งแล้วใส่ไป 3 ตัวจะเป็นมอร์แกนลอตแมนสวอนสันตรงนี้แล้วก็ใส่โค้ด NWSL บวกกับไอคอนใบหนึ่งเพื่อนๆก็สามารถทำให้เต็มได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เนี่ยแผงหลังก็จะเป็นวันเดอร์เวนซาลิบากุนเน่อูโดกี้ประตูเป็นเตอร์สเตเกนแบบนี้เลยนะครับจริงลอตแมนตัวนี้ก็เก่งมากซื้อว่า 8,000 เหมือนกัน ใส่finisher ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะ ตัวนี้เดี๋ยววันนี้จีจ้าแน่นอนในแผน 4-2 เดี๋ยวเข้าเกมไปปุ๊บ ผมจะแนะนำแผนที่ผมใช้ในวันนี้แล้วก็ role ทั้งหมดด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปลุยเล่นกันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เข้ามาเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูแผนอีกนิดนึงนะ ก่อนจะไปเล่นนะครับ ผมเล่นแผน 4-2 flat นะครับ ยืนแบบนี้เลยนะ Build Style ตั้งเคาน์เตอร์นะเอลจีพอผมตั้ง high ซึ่งอันนี้มันจะไม่เหมือนกับคลิปที่ผมลงไว้ล่าสุดนะที่แนะนำแผน top 5 เพื่อนๆก็ลองปรับตามมาก็ได้นะ แล้วก็ ประตูนี่ก็เหมือนเดิมนะ ตั้งอะไรก็ได้ที่มี pass นะครับคู่หลัง defender แบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยข้าวกล่องผมจะตั้งวิงแบ็กไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมาลองไปลองมาแล้วผมว่าตั้งฟูลแบ็กดีกว่า 2 ฝั่งเลยนะครับ แล้วก็คู่กลางนี่เหมือนเดิมนะ box to box ตัวหนึ่งกลางรับตัวหนึ่งซ้ายขวาก็เหมือนเดิม inside forward balance นะครับ แล้วก็ตรงกองหน้าเนี่ยผมจะตั้ง advance forward คนหนึ่งส่วนอีกคนหนึ่งตั้ง false nine ให้ลงมาเล่นเป็นเบอร์ 10 ด้วย ซึ่งคนนั้นก็คือมอร์แกนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเอาไปเล่นกันเลยนะครับ มาแล้วตาแรก ไปลุยกันเลยครับเพื่อนๆ ลุยลุยลุยในเกมก็คือแบบอยู่กันแบบ 3-4 คนแล้วคือแบบน่ารักดุกดิกมาก สำหรับนักเตะหญิงแนวรุกถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งมาเล่นเกม FC ภาคแรกเนี่ยบอกเลยว่านักเตะหญิงไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะ หลายๆใบเก่งมากๆเลยด้วยครับ
By both managers in the dressing room. It promises to be a really good game.
หลายๆใบ เก่งมากๆเลยด้วย ไปเลย เอาเลย โอ้โห เจมอร์แกน อู้จังหวะง้างครั้งแรกก็คือเข้าเลย โอ้ my god มีคู่มือจริงๆรถแม่นนะปีที่แล้วมันจะมี trait Quick First Step ทองด้วยแต่ปีนี้มันเอาออก แต่คือไส้ในมันก็ยังถือว่าโหดมากๆสำหรับนักเตะ stat 84 อยู่ดีอะ โอ้โห โอ้โห left stick เจมอร์แกนลื่นปื๊ดเลย โอ้ my god หลอกซะผู้ชายเขาหลงกันหมดเลยนะ พอแล้วครับนี่เจมอร์แกนโคจริงๆ เออวะ ตาที่สอง ไม่ดูทีมเหมือนเดิม นั่นใครอ่ะแฮร์รี่เคนเหรอนั่นน่ะเฮ้ย แฮร์รี่เคนจะมาเทียบกับมอร์แกนอยู่ไม่ได้หรอกนะ เราบอกก่อนเลยนะเพื่อน โอ้โห แฮร์รี่เคนแม่งแรงจะไป โอเคสวอนสัน วิ่งไปสวอนสัน อ้าว สมิธมารับ กาเวนเบิร์ก มาดิ โอ๊ย โดนแฮร์รี่เคนยิงอีกแล้วแม่งเอ้ย เหมือนเวลาเล่นมอร์แกนนะเพื่อนๆจะถูกบีบบังคับให้เล่นนักเตะเซต NWSL เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องรอ อุ้ย อุ้ย กรรมการ มันจ่ายมึงเท่าไหร่ฝั่งนู้นเนี่ย
They think that was a penalty.
จุดโทษนะเมื่อกี้จริงแล้วอ่ะ แล้วเจมอร์แกนผมไปทำอะไรอยู่ตรงนู้นน่ะ นี่นี่นี่คนนี้เขาก็มีท่าดีใจครับ นี่นี่นี่ รอตแมนทรินิตี้รอตแมน ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเดนิสรอตแมนตำนานชิคาโกบูจอม rebound ปลายมืออีกแม่งเอ้ย อาริซอนเบเกอร์ไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆสมิธยังไม่ยิงสักลูกเลยนะครับณตอนนี้นะสวอนสันก็ยังแต่รอตแมนยิงไปลูกหนึ่งละ
In the wide areas.
นะครับซาวอนสัน เร็วอยู่นะเร็วอยู่นะทางตรง
Really well, you've got to say. Looking for a teammate. Must take the lead here.
มีดวง <laughs> โอเคเอาไปก่อนละและนี่คือท่าดีใจประจำตัวของโซเฟียสมิธนะทำเหมือนแบบก็งงๆ ยิงเข้าได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
Rolling again with the scoreline
พวกนักเตะหญิงลีก NWSL เขาจะชอบคาดผมแบบนั้นกันแหละเพราะว่าลีกเขาอนุมัติให้ทำได้แต่ผมเห็นลีกพรีเมียร์ลีกลาลิก้าอะไรเงี้ยไม่มีใครแบบ มีที่คาดผมแบบนั้นเลยนะ เอา โอ้ใจบอลอย่างนี้ มีแต่นักเตะลีก NWSL ที่เขาคาดกัน ถ้าไปเอาพวกลาเวเล่อะไรพวกนี้มาพวกนั้นก็คาดเหมือนกัน จะคาดกันเกือบทุกคนนะตอนปีที่แล้วที่ผมเล่นนะ
Swanson.
โอ้
Couldn't keep the ball.
โอ้ โอเค จะได้จิบแล้วหรือยังรอบนี้ผมกดเน้นๆเลย happy happy จริงๆ week ที่แล้วฮีโร่ week นี้ก็น่าจะไอคอนแหละอุ้ย ใจเย็นๆพี่ เอ้ยมันไล่เสียบผมไม่หยุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เป็นอะไรทำไมไล่เสียบผมอย่างนั้นนะเพื่อนฮะ <laughs> โอเค 3-0 ครับ สดสด สดสด อ่ะมาพลิกสวยสมิธ เอานักกระโดดข้ามรั้วนักกระโดดข้ามรั้วหญิงไม่ โอ้โหแม่งเกือบสวยแล้ว ใส่ก้อยหน่อยสมิธโอ้โหชนคานอีกครับเป็นชุดนะตอนนี้พยายามหาลูกที่4กันอยู่ แต่ยังไม่ได้ ไล่เสียบอีกอะ เสียบอีกแล้วเหรอพอแล้วเพื่อน เอาโกออกมาทำไมฮะ <laughs> ไปต่อกันเลยครับทุกคนอีกหนึ่งตานะ let's go มาดิ มาดิ เฮ้ย กูถามจริงมึงจะไปให้บอลมันซ้ำทำไม โอ้โห ไม่เข้าครับยิงเบาไปหน่อย ไม่ได้กดเขียวไงถ้ากดเขียวผมว่าน่าจะเข้านะ
Really careless. They might be in.
ไอ้มึงโอ้โหเวลามีเยอะมากแล้วมุมให้เลือกยิงก็มีเยอะมากครับช็อตเมื่อกี้
Mickey van de Ven.
Well, what a good piece of goalkeeping that was. But the
เอ้ยมึงส่งทำไมมึงส่งทำไมมึงส่ง ยังดีที่ได้แม่งจังหวะมอร์แกนคือผมกดปุ่ม X ค้างไว้อยู่เว้ยแล้วคือพอบอลนั่นมาถึงก็ไป X อีก Come on
The combination
โชคดีจริงๆอะนะรถแม่นนั่นตัวละ 8,000 นั่นน่ะยิงไม่หยุดเลยวะ
It's looking promising.
อู้ smooth มากเทมอร์แกนล้ำหน้าครับ แต่งตัวนานไม่ได้ โอ้ยพลิกสวยจัด
Purpose here.
กูขอวัดกับฟานไดหน่อยได้ไหมล่ะเอ้ยได้ยิงด้วยสวรรค์สั้นซ้ำโอเค บิน บิน เอ เท่มาก โอ้ลูกเมื่อกี้เอาชนะฟานไดนะ
Finger at a
ได้ยิงนะจริงๆผมนึกว่าโดนแย่งแล้วเว้ยแต่มีความแจมอยู่
Fortunate, really, that it dropped.
นี่ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยเล่นเมียแฮมเนี่ยเมียแฮมมายิ่งกว่านี้อีก5 เท่า คล้ายๆกันเลยแต่เพิ่มความโหดไปอีก5 เท่า
Feeding it through.
โอ้โหเพิ่งจะนำ2สุด เขี่ยมาครึ่งหลังโดนตีเสมอนาทีแรกเลยครับ
Attack to an end. Might be a chance here.
มึงมา <laughs> สมิธดูจังหวะสมิธเผาแนวรับฝั่งนู้นดิ เร็วจริงๆเดี๋ยวตาต่อไปนะเพื่อนๆผมจะลองปรับนิดนึงแล้วกันสำหรับ player role นะจากตอนแรกที่มอร์แกนเนี่ยผมเคยใส่ false nine ไว้เนาะเดี๋ยวผมจะสลับฝั่งแบบนี้เลยนะครับผมจะตั้งมอร์แกนเป็น poacher แล้วก็เจ้าโซเฟียสมิธเนี่ยผมจะปรับเป็น false nine แทนมาเลยครับตาที่เราเปลี่ยน role ของมอร์แกนกับสมิธนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะตานี้ก็รับบทเป็นเบอร์ 9 แน่นอนแล้วก็สมิธมาเป็น false nine แทนนะครับ
Moment, aren't they? They look sharp, they're inventive, and they work really hard. They'll take some beating today, that's for sure.
คือพอมันไม่ได้มี role plus plus ตรง false nine อ่ะมันอาจจะเล่นไม่ดีเท่ากับตัวที่มี plus plus false nine ป่ะเพื่อนๆผมว่าอาจจะมีผลว่ะ จริง แต่ผมมากะอยู่แล้วว่าถ้าเกิดสมมุติว่าโซฟีสมิธวันนี้ทำคลิปเสร็จไปใช่ไหม ผมตั้งใจว่าผมจะซื้อลอนดอนโดโนแวนการ์ดฮีโร่ของทีมชาติอเมริกาชายอ่ะผมตั้งใจว่าจะซื้อเขามาลิงก์แล้วก็จะให้เขาเล่น false nine ให้แล้วก็มอร์แกนไปเล่นเบอร์ 9ผมว่าตั้งใจแบบนั้นนะแต่ว่าตอนนี้ผมยังตังค์ไม่พอซื้อเก็บอยู่ เดี๋ยวผมจะไปซื้ออีกที ประมาณตัวละ100,000อ่ะ ใช่มันจะ boost chem เยอะไงเพราะว่ามันทีมชาติอเมริกา แล้วก็ยังต้องใช้ลอตแมนสวนสั้นต่อนะ ปึ๊บโอ้ย ไปก้อยรอตแมน รอตแมนนี่ยิงเยอะนะแต่เซอร์วอนสันนะผมหายไปไหนก็ไม่รู้เซอร์วอนสันอยู่ไหนเนี่ย ที่ผมใส่มันลงมาปะเนี่ย
Restarted 1-0.
เซอร์วอนสันไม่มีบทเลยรอตแมนยิงไม่หยุด เซอร์วอนสันมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวหามันแป๊บ เซอร์วอนสันยังอยู่หรือเปล่า อยู่นี่ไง <laughs> โอ้ my god ไม่
That's a very good
เซอร์วอนสันมา
Sam Kerr.
โอ้โหโห
A really stylish piece of running.
โอเค ไม่โดนไม่โดน
Brilliant piece of goalkeeping.
ระวัง ระวัง
Well, he got it all right there. That's an excellent save from the keeper, you have to say that.
สวอนสันสวอนสัน โอ้ยไม่ได้ มันจะปั่นมันจะปั่นมันจะปั่น เดี๋ยวรู้จริงนะ
Almost at half time, going the way of
สวอนสัน สวอนสันไป
as things stand.
สวอนสันไป
What have you made of what you've seen?
ไปส
It's been a tight game so far, but they've just had that
วอนสัน มึงยิงคนเดียวเลยหูแรงอยู่ ผมไม่ส่งเพราะว่าผมอยากทดสอบเธอ โอ้โอ โดนตีเสมอแล้วครับนาทีที่50นะ แต่จะได้ลูกสองลูกสองนี่ไม่ได้สักทีนะยิงเฉียดไปเฉียดมาอยู่นั่นน่ะโดนตีเสมอจนได้
Rafinha. Looking pass.
เกมนี้เป็นการเป็นทดสอบเกมรับเฉย เฮ้ยเรามารีวิวแนวลุก ไปไปไป
Smith.
เอา
Sandro Tonali.
โอเชอร์
Could be threatening.
โอเชอร์โอ้โหลูกนี้ได้ลุ้นนะ แต่ว่าไม่สามารถเอาชนะผู้รักษาประตูเขาได้ครับ
To go short with this one. Trinity Rodman.
โอ้โห รอดแมนวัด คมไป ยิงแป๊กด้วยนะนั่นน่ะ
Contest
โอ้โห
2-1 scoreline.
รอดแมนวัด อย่ามาขโมยอย่ามาขโมยโชว์ของมอร์แกนนะ เกินไปแล้ว ไม่ได้ชื่อคลิปยังไม่มีคำว่ารอนแมนเลยคิดดู
Retaining possession proving difficult.
ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับรอนแมนสักนิดเลย ยิงไม่หยุด อ่ะกาเวนเบิร์ก
Mallory Swanson.
มารีสวอนสันสวอนสัน ไม่ได้มัน speed มันเหมือนมันขาดไปหน่อยนึงวะ speed เหมือน speed ขาดไปหน่อยนึง นาที82 82
An equaliser. Abedi Pele.
เช่มันสวยด้วย
Such late excitement.
And no wonder they're jumping for joy as we speak.
ตึงไปอีก
So the ball is running again at 2-2.
เฮ้ย ทรมานว่ะชนะแต่ละตาทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย เสมออีกแล้ว
And that
เสมออีกแล้วไม่ยอมให้เสมอแล้วนะตอนนี้ต้องชนะให้ได้
stadium. Alongside
นะครับไปลุยกันเลย
Alex Morgan.
มอร์แกน ท้ายภาคจริงๆมันก็จะจัด90 กว่ากลางๆอย่างเงี้ย ว้าจุดโทษ
See it is.
จุดโท ษ
When you're behind in the game, you certainly don't want to be conceding spot kicks.
จุดโท ษ
A chance to extend their lead.
อู้
And she's done it!
ฮูฮูฮู
Converted from the spot.
มา
Utterly confident.
ดื่มน้ำกันหน่อยนี่โหน่ารักมาก น่ารักสุดๆก็เลยชอบเล่นนักเตะ untrade มากกว่า
Firing it towards goal.
อู้คานแต่ถ้าถามว่าเก่งไหมอะไรเงี้ยผมจะได้บอกว่าเก่งแน่นอน
Tempo to this passing.
อือหือ โอเค 3-0 โอเคครับเพื่อนๆและคลิปการเล่นในวันนี้ก็ขอจบลงที่ตรงนี้เลยนะก็หวังว่าเพื่อนจะได้เห็นไฮไลท์กันแบบจุใจนะครับสำหรับนักเตะทั้ง2คนนี้นะอเล็กซ์มอร์แกนวันนี้เล่นไป10เกมนะครับยิงไป8ประตู5แอสซิสต์นะครับเพื่อนๆและยังไงใครสนใจก็อย่าลืมไปทำกันนะอยู่ใน SBC ยังพอมีเวลาให้ทำอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันลิงก์ยากจริงๆก็อาจจะต้องหาตัวรถแมนโซนซันเลยมาลิงก์ก็พอเป็นไปได้นะใส่ไป4ตัวก็ได้ครับหรือจะเอาโดโนแวนเหมือนที่ผมบอกตอนต้นเอาโดโนแวนเอาไว้ตรงเนี้ยแล้วก็ใส่โค้ดนิดนึงก็จะทำได้เช่นเดียวกันนะรถแม่นวันนี้ยิงไปกี่ลูกอะ5ประตู3แอสซิสต์นะสำหรับรถแม่นแล้วก็โซฟีสมิธ2ประตู3แอสซิสต์โซฟีสมิธดันยิงน้อยไม่แบกเฉยเลยไม่รู้เหมือนกันทำไมแล้วก็สวนเซน2ประตู1แอสซิสต์นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เป็นประมาณนี้ไปเลยนะสำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีตัวอะไรมาใหม่อีกเดี๋ยวจะมาทำคลิปแนะนำกันแบบนี้อีกนะทุกคนยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะอย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปรอบหน้านะผมจะเอา Iwobi ไปเล่นด้วยแต่ว่าขอไปเล่นในซีรีส์ Harvard rtg แล้วกันนะสำหรับ Iwobi ตัวใหม่เดี๋ยวเอาไปเล่นกองกลางกันก็ฝากเพื่อนๆรอติดตามกันด้วยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC 25 โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ